ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานโปรแกรม Multipoint Mouse หรือว่า Mouse Mischief นะครับในเวอร์ชัน สามสิบสอง บิต หรือว่า เอ็กซ์แปดสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งเวอร์ชัน เอ็กซ์แปดสิบหก หรือว่าเวอร์ชัน สามสิบสอง บิตเนี่ยครับจะมีเครื่องมือหรือว่ากิจกรรมนะครับที่แตกต่างจาก เอ็กซ์หกสิบสี่ บิต ก็คือจะเพิ่มการลากเมาส์เข้ามาได้นะครับ ลากวัตถุลากอุปกรณ์เข้ามาได้ และที่สำคัญก็คือสามารถมีแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ และก็เป็นจัดกิจกรรมเป็นแบบตัวเลขได้นะครับ ทีนี้มันจะเพิ่มความพิเศษให้กับโปรแกรมการจัดการเรียนการสอนของเราได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าข้อแตกต่างระหว่าง สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิต มันคืออะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องบอกขั้นตอนพื้นฐานก่อนนะครับ ก็คือ สามสิบสอง บิตเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอามาเช็คให้ดูว่าเครื่องที่ใช้ในการรันนะครับ ตอนนี้ก็คือระบบปฏิบัติการ สามสิบสอง บิตนะครับ สามสิบสอง บิต และก็ใช้ Windows สิบ Pro เหมือนกันนะครับ กับที่เราได้ลงไว้ แต่ผมลงเวอร์ชัน สามสิบสอง บิตเอาไว้ครับ เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ โอเค หลังจากนั้นมาผมก็ได้ต่อเมาส์ในตัวนี้ครับที่ผมขยับอยู่นะตอนนี้เคอร์เซอร์ที่ขยับอยู่ก็คือเป็นเมาส์ของเครื่องคุณครูนะครับ แล้วก็อีก สอง ตัวนะครับ ผมต่อเมาส์ที่เป็นชนิด ยู เอส บี ไปอีก สอง ตัวนะครับ อีก สอง ตัวนะครับ อันนี้ที่ขยับอยู่ แต่เรายังไม่ได้รันโปรแกรม Multipoint Mouse มันก็เลยเห็นแค่เคอร์เซอร์เดียวนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ โอเค และเครื่องนี้นะครับ และเครื่องนี้ที่ได้บรรยายอยู่ณขณะนี้ได้ลงโปรแกรมนะครับ ได้ลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ก็คือลงโปรแกรม PowerPoint นะครับ เวอร์ชันสองพันสิบ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เวอร์ชันสองพันสิบ ทีนี้ผมก็ได้ดาวน์โหลดโปรแกรมเข้ามานะครับ เป็น tool ของสำหรับ สามสิบสอง บิตนะครับ ผมขอแยกออกมานี้เป็นชื่อว่า Multipoint นะครับ เป็น Multipoint นะครับ แยกเข้ามา มันก็จะมีข้างใน Multipoint นะครับ ชนิด สามสิบสอง บิตนะครับ ชนิด สามสิบสอง บิต ก็จะมีอีก สอง โฟลเดอร์ย่อย โฟลเดอร์แรกก็คือโฟลเดอร์คำว่า Mischief ศูนย์จุดหกเจ็ดหก นะครับ เราจะสามารถสร้างโปรแกรมใน PowerPoint นะครับ แล้วเอามาใส่ไว้ใน โฟลเดอร์นี้ นะครับโฟลเดอร์นี้ อันที่สองคือคำว่า Tools Multipoint นะครับ Tools Multipoint คืออะไร Tools Multipoint ก็คือวิธีการติดตั้งโปรแกรมย่อยๆนะครับ หลังจากที่คุณครูได้หาเครื่องที่เป็น สามสิบสอง บิตมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะไล่เรียงลำดับการติดตั้งก็คือ หนึ่ง เรามันต้องมันจะต้องใช้คุณสมบัติของ Flash Player อันที่สองก็คือใช้ dot net Framework สามจุดห้า เลขสามนะครับ เลขสามนะครับ มันจะมีทั้งหมด สอง อัน ถ้าคุณครูหาเวอร์ชันสามสิบสอง บิต แต่เป็น Windows เอ็กซ์ พี ก็ให้ลงตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูใช้ Windows เจ็ด หรือ Windows สิบ ที่เป็นเวอร์ชันสามสิบสอง บิตนะครับ ก็จะลงตัวนี้ นะครับ ก็ลงเป็นลำดับตัวเลขเลยครับ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขสี่ อีกอันหนึ่งก็คือ Microsoft DirectX เพื่อแสดงผลภาพนะครับ หากติดข้อสงสัยนะครับ ผมก็ได้สร้างเครื่องคู่มือนะครับ วิธีการใช้งานไว้ให้ในนี้แล้วนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ Tool Multipoint นะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เราจะใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เราก็มาดูที่ โฟลเดอร์ Mischief นะครับ โฟลเดอร์ Mischief ไอตัวเนี้ยตรง Tool Multipoint เนี่ยครับ ลงแค่ครั้งเดียว แล้วก็สามารถใช้งานได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ format เครื่อง มาดู Mischief กันก่อนนะครับ ใน Mischief เนี่ยครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับ หลังจากที่เราสร้างโปรแกรม สร้างกิจกรรมครับใน PowerPoint เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอา PowerPoint ของเราเนี่ยที่เราสร้างนะครับสำหรับ Windows สามสิบสอง บิตเนี่ยมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ Lecture โฟลเดอร์นี้นะครับ โฟลเดอร์ Lecture นะครับ อ่ะ ผมก็ขอเปิดให้ดู เวอร์ชันสองพันสิบ นะครับ แบบนี้ เวอร์ชันสองพันสิบ นะครับ ก็ผมสอนภาษาไทยก็จะมี ก็สอนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี เนื้อหานะครับ เนื้อหา แล้วก็มีการตอบคำถามก็จะเป็นถูกกับผิด เห็นไหมครับ ถูกกับผิด แล้วก็สี่ตัวเลือก สี่ตัวเลือกเป็น multiple choice นะครับ มีจับเวลาด้วยนะครับ มีจับเวลาด้วย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันวิธีการสร้างยังไงนะครับ อ่ะ แล้วก็ถูกกับผิดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ วงกลมอันนี้ที่เราเคยได้สร้างไว้แล้วใน สำหรับ หกสิบสี่ บิต อ่า สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ดูตัวนี้ อ่ะ ฟอนต์มันอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปนะครับ แต่เวลารันเดี๋ยวมันจะปกติเองนะครับ หกคูณหก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่ คุณครูจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันจะแตกต่างกันที่ว่ามันจะมีคีย์บอร์ดอยู่ คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นชนิดตัวเลข นะครับ เป็นชนิดตัวเลข มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวดูนะครับ ทำกิจกรรมนี้ที่แตกต่างละหนึ่ง อันที่สอง สามารถออกแบบกิจกรรมเป็นแบบตัวเลข เห็นไหมครับ เหรียญห้า สองเหรียญ รวมกันเป็น สิบ บาท อ่า เหรียญสิบ สองเหรียญ บวกกันเป็น ยี่สิบ เหรียญบาท สองเหรียญ สองบาท ห้าสิบ สตางค์ สองเหรียญ ก็จะเป็น หนึ่ง บาท แล้วก็ให้นักเรียนตอบเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับห้าร้อยบาทกี่ใบถึงจะได้รวมเงินเป็น สองพัน บาท นะครับ แล้วก็นี่ครับจงเติมคำศัพท์มันจะเป็น ตัวแป้นพิมพ์ที่ไม่ใช่ตัวเลขเป็น tiger เป็น hammer เป็น bus เป็น rose เป็น cow อะไรลักษณะประมาณนี้นะครับมันจะเป็น alphabet keyboard และอีกอันนึงก็คือนี่สามารถนี่สามารถอะไรครับ ลากย้าย แบบนี้ได้นะครับช่วยกันประกอบภาพเป็นรูปให้ได้ นะครับต่อภาพต่อภาพ ระบายสีก็ได้นะครับนี่ระบายสี แล้วก็ลากลากโยงคำให้มันถูกต้อง แบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้แล้วก็อันสุดท้ายก็จะมี scoreboard ให้เราได้อันนี้คือความพิเศษของ อ่า Multipoint Mouse หรือว่า Mouse Mischief สามสิบสอง bit นะครับอ่ะเรามา run กันเลยดีกว่านะครับ เรามา run กันเลยดีกว่า หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใน PowerPoint ใช่ไหมครับเราก็มาใส่ในโฟลเดอร์ Lecture เวลาเรา run นะครับเรา run ตรงนี้ได้เลยครับ เมาส์ เมาส์ Mischief ตัวนี้ที่เป็นรูปลูกศรชี้กันเป็นไอคอนสีฟ้า บอกอีกครั้งนะครับเมาส์ตอนนี้ผมเสียบไว้สามตัวเป็นเมาส์ครูหนึ่งตัวเมาส์นักเรียนสองตัว อ่ะเราก็มา run กัน คุณครูก็ double click เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับนี่ หลังจาก run แล้วใช่ไหมครับหลังจาก run แล้ว มันก็จะแยก นะครับมันก็จะแยกข้ออ่ามันจะแยกอะไรครับแยกเมาส์ครับให้เป็น ทั้งหมด สามตัวนะครับสามตัวแบบนี้ หนึ่ง สอง สามนี้นะครับแล้วคุณครูก็ enter password เดี๋ยวผมก็จะบอกให้ว่า enter password คืออะไรมันก็คือการคลิก ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาก็คือนิ้วชี้สองครั้งนิ้วขวาหนึ่งครั้งนิ้วชี้สองครั้ง นิ้วกลางหนึ่งครั้งลักษณะประมาณนี้นะครับมันก็จะเข้าสู่บทเรียนได้ แบบนี้นะครับเราก็จะมี PowerPoint หลายๆอย่างนะครับเข้ามาตอนนี้นะครับนักเรียนขยับเมาส์ไม่ได้แล้วนะครับคุณครูก็เลือกไปผมดูตัวนี้นะครับตัวตัวนี้ ตรงนี้ระยะเวลาในการโหลดขึ้นอยู่กับสไลด์ของเราถ้าเราทำสไลด์ไว้เยอะมันก็จะโหลดนานมากครับ นานมากก็ถ้าไม่อยากให้โหลดนานก็ซอยสไลด์ออกไปให้มันน้อยลง ตัวนี้เราสามารถกำหนดคลาสได้เห็นไหมครับกำหนดคลาสได้ คลาสม สี่ทับหนึ่งม สี่ทับสองม สี่ทับสามป สี่ทับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นมากดเข้าไปนะครับทีนี้พอเราเลือกคลาสหรือว่าเลือกห้องเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเมาส์ของนักเรียนก็จะเริ่มขยับได้ละนี่ครับเมาส์นี่เมาส์ของนักเรียนมีสองอันให้นักเรียนแต่ละคนหรือให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเลือกไอคอนหรือสัญลักษณ์ที่นักเรียนชอบอ่ะสมมุติว่าน้องคนแรกชื่อว่าน้องฮิปโปนักเรียนคนแรกชื่อฮิปโป ฮิปโปหายไปแล้วนะครับ คนที่สองเลือกเป็นน้องช้าง อ่า เลือกเป็นน้องช้าง เรียบร้อยครับ เราก็ไปหน้าถัดไปเลย ถ้าเราจะจัดกิจกรรมกลุ่ม เราสามารถใส่ชื่อนักเรียนลงไปได้ด้วย อ่า น้องช้างประกอบด้วยเด็กหญิงจีนัตตาเนี่ยครับ อ่า ชวินนุชนะครับ เลือกเอาได้ เห็นไหมครับ มันจะหลากหลายกว่า เวอร์ชัน หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่า น้องฮิปโป เปรมซินี จินดารัตน์นะครับณประพัสนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ แล้วเราก็เลือกทำเป็นกลุ่มได้ แล้วก็มีชื่อนักเรียนขึ้นมาให้เรานะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มทำการสอนและคุณครูก็ทำการสอนไปนะครับ คุณครูก็ทำการสอน แต่ทีนี้ตอนที่เราจะทำการสอนดูตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะมีแถบ แถบนี้จะมีสกอร์มาให้อยู่ สกอร์รูปช้างประกอบด้วยกลุ่มใครบ้าง สกอร์รูปฮิปโปประกอบด้วยกลุ่มใครบ้าง นะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์คะแนนอยู่ ถ้าเรามีเมาส์เพิ่มมากขึ้น อันนี้มันก็จะมีช่องเพิ่มมากขึ้นให้เรา ตามจำนวนเมาส์ของเรานั่นเองนะครับ ตามจำนวนเมาส์ของเรานั่นเอง อ่ะ next ก็คือ next ต่อไป next แล้วก็ back previous นะครับ back ก็คือ back slide ถัดไป ล็อกตัวนี้คือล็อกเมาส์ไม่ให้นักเรียนได้ใช้งาน timer คือการจับเวลาเหมือนกับเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตเลย snap คือการ print screen นะครับ print screen เพื่อเก็บคะแนนเอาไว้ให้เราดูได้นะครับ name คือชื่อนะครับ ชื่อเราจะ ให้แสดงชื่อบนเมาส์หรือเปล่า นะครับอ่ะเราก็คุณครูก็ทำการสอนไปนะครับ สอนสอนสอนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ พอมาถึงหน้านี้ อ้าวคำว่ากลอยู่ในตัวสะกดมาตราแม่กลมใช่หรือไม่ใช่ไหมครับ พอมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เวลาคุณครูจะปล่อยเมาส์นะครับ ปล่อยเมาส์ได้ ก็คือคำว่าปล่อยเมาส์ของผมก็คือปล่อยเมาส์ให้นักเรียน ที่จับเมาส์ครับอยู่เข้าไปตอบนะครับอ่ะกดเมาส์กด enter หนึ่งครั้งนะครับ พอเวอร์ชันสามสิบสอง บิตเนี่ยมันจะดีตรงนี้ครับ นี่มันจะมี A กับ B ใช่ไหมครับ A กับ B มันกันการลอกข้อสอบกัน ลองนึกดูถึงเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตนะครับ นักเรียนกรูกันไปเข้ากรูกัน เข้าไปตอบในข้อใดข้อหนึ่งเห็นไหมครับ เมื่อเวลากรูกันเข้าไปตอบเนี่ยนักเรียนสามารถลอก คำตอบกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีแบบนี้อ่าถ้าเกิดว่าใครตอบข้อ A ให้คลิกเมาส์ด้านซ้ายนะครับนี่คลิกเมาส์ด้านซ้าย ใครตอบข้อ B ให้คลิกเมาส์ด้านขวานะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองดูอันนึงนะครับอ่ะน้อง น้องฮิปโปตอบข้อ A นะครับอ่าน้องช้างตอบข้อ B ดูได้ไงครับมันมีมีตัวนี้ขยับเห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยเรามาดู scoreboard กันดีกว่ากดไปปุ๊บอ่าใครตอบถูก ก็จะขึ้นคะแนนใครตอบผิดก็ไม่ขึ้นคะแนนให้นั่นเองนะครับ เวลาตอบเฉลยก็กดนี้ นะครับได้เหมือนกัน หรือ หรือนะครับเราก็จะมีชาร์ตให้เราได้ดูนะครับ หรือหรืออ่ะถ้าเราไม่อยากได้เป็นกกขอ่าเป็นถูกกับผิดเป็นกขคนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ A B C D ใช่ไหมครับใครตอบข้อ A ให้คลิกซ้าย ใครตอบข้อ B ให้คลิกขวา ใครตอบข้อ C ให้กดเมาส์ตรงกลางเห็นไหมครับ ใครตอบข้อ D ให้กดซ้ายกับขวาคู่กัน แต่ถ้าเกิดว่ามันลำบากอยากให้นักเรียนกรูมาตอบเลยกด enter อีกหนึ่งครั้ง นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาเขาก็จะมันก็จะปล่อยเมาส์เป็นแบบนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ ถ้ามันรำคาญ ถ้ามันรำคาญเห็นไหมครับ มีชื่ออยู่ เอาชื่อออก เอาชื่อออกได้นะครับ เอาชื่อออกได้ ลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่าคำว่าเอวอ่าคำว่าเอวอยู่ในนะมาตราตัวสะกดแบบใดเราก็กดนี่ปรับแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าถูกอันหนึ่งถูกคนหนึ่งผิดคนหนึ่งแล้วเราก็ดูว่าคำเฉลยคืออะไร แล้วมาดู scoreboard เห็นไหมครับ ก็นำไปแล้วสอง สองคะแนนต่อศูนย์คะแนนอ่าจับเวลาได้ด้วยครับ ลืมลืมบอกไปจับเวลาได้ด้วยนะครับ จับเวลาได้ด้วย แล้วก็ดู show chart กันได้ด้วย This is rabbit อ่าตอบเหมือนกันแล้วแต่เลยครับเขาจะตอบตอบยังไงนะครับอ่ะเราก็จะมาดูคะแนนอ่าตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับลักษณะอ่าวาดรูปแผนที่ประเทศไทยก็จะเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราปล่อยเมาส์ปุ๊บให้นักเรียนไปเลือกสีของแต่ละคนนะครับ ก็วาดรูปกันไปนะครับวาดรูปกันไป แล้วแต่คุณครูจะออกแบบกิจกรรมอ่าวงกลมจับผิดภาพเหมือนกันครับเหมือนกันอ่ะผมขอข้ามไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนี่มาดูนี่การคูณตัวเลขหนึ่งหลักนะครับ นี่มันก็จะมีแถบตัวเลขให้เราแล้วใช่ไหมครับ มีจับเวลาด้วยที่ หกสิบสี่ บิตไม่มีคือแป้นตัวเลขตัวนี้ครับ แป้นตัวเลขตัวนี้มันไม่มีให้เราใช่ไหมครับ เราต้องใช้วิธีการโยงแล้วลากเอาโยงแล้วลากเอาแล้วกันนะครับ ก็ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่เวอร์ชันสามสิบสอง บิตก็มีให้เรานะครับ เวลาเราปล่อยมากด enter ไปปุ๊บอ่านะครับ แต่ละคนก็หก หก สามสิบหกก็ใส่เข้าไปนะครับหก หกอ่าถ้าเกิดตอบผิดนะครับ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถจับเวลาได้ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันคือไม่สามารถตรวจคำตอบได้เอง คุณครูก็สามารถให้คะแนนได้เองเลยอ่าน้องช้างตอบถูก กลุ่มน้องช้างตอบถูก เราก็บวกคะแนนให้เราไปนะครับ กลุ่มฮิปโปตอบผิดเราจะลดคะแนนก็ก็ลดได้นะครับ หรือว่าจะบวกคะแนนเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับคลิกซ้ายกับคลิกขวานะครับ เพื่อเพิ่มแล้วก็ลดคะแนนคะแนนเอานะครับ อืมทีนี้มาบอกคู่อ่า ทีนี้พอกด enter แล้วใช่ไหมครับนี่แสดงว่าน้องฮิปโปมันจะสุ่มนะครับ ว่าใครจะได้ข้อไหน น้องช้างจะต้องตอบเหรียญบาทสองอันนะครับ น้องฮิปโปก็ต้องตอบ อันนี้ไม่สามารถลอกคำตอบกันได้เหมือนกันนะครับ มันเป็นแบบ individual นะครับ ก็คือตัวใครตัวมันนะครับ ข้อใครข้อมันไปเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการที่เราออกโจทย์ว่ามันจะยุติธรรมขนาดไหน จะยากไหมสำหรับข้อนั้นๆนะครับ อันนี้สิ่งที่ หกสิบสี่ บิตไม่มีนะครับ นี่ตัวนี้ตรงเติมคำศัพท์เห็นไหมครับ ตรงเติมคำศัพท์พอเราปล่อยเมาส์ปุ๊บ อืม ตัวช้างเห็นไหมครับ ตัวช้าง ตัวช้างเราต้องต้องสะกดคำว่า tiger T I G E R นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวอะไรครับ ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปต้องสะกดคำว่า cow หรือ ox C O W นะครับ แบบนี้ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดคุณครูต้องการใช้เวลาก็เอาเวลาเข้ามาแทรกเข้าไปได้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ก็คุณครูก็ให้คะแนนไปตามที่ต้องการ ถ้าเกิดตอบถูกจะให้กี่คะแนนก็เลือกเอานะครับ อีกอันนึงเห็นไหมครับ ถ้าเราปล่อยเมาส์แล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยเมาส์แล้วนะครับ นี่ทุกคนสามารถลากประกอบได้เลยเห็นไหมครับ นี่ลากประกอบ ประกอบช่วยกันประกอบเป็นรูปเป็นร่างนะครับ อันนี้สิ่งที่ หกสิบสี่ บิตไม่มีนะครับ สิ่งที่ หกสิบสี่ บิตไม่มีนะครับ แบบนี้แบบนี้ ช่วยกันประกอบอ่าเป็นรูปอะไรก็ตอบกันมา เป็นรูปกุ้งนะครับ รูปกุ้ง แล้วก็หาภาพแล้วมาตัดชิ้นส่วนออกเป็นย่อยๆ กี่ชิ้นก็แล้วแต่นะครับ สามารถลากได้ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันกับรูปกุ้งกุ้งนะครับอืมอันนี้อ่ะโยงคู่คำศัพท์นี่ใครจะโยงคู่คำศัพท์ก็มอนิเตอร์ก็จอภาพแบบปรินเตอร์ก็เครื่องพิมพ์ speaker ลำโพงครับก็เลือกเอาเมาส์ก็คือนี่ครับลากโยงกันมาแล้วก็ให้คะแนนกันไปพอเราทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้ทวีปนะครับทวีปเอเชียอยู่ไหนก็ว่ากันไปนะครับอืมแบบนี้พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันมี scoreboard สิ่งที่พิเศษก็คือมันมี scoreboard ให้เราได้รู้เลยว่าทีมไหนชนะ แล้วก็เรียงลำดับให้เราได้ด้วยนะครับ อันนี้คือข้อพิเศษของ สามสิบสอง บิตนั่นเองนะครับนี่นะครับแล้วก็สามารถดูสถิติได้ด้วยว่าใครตอบอะไรได้บ้าง ใครตอบข้อไหนใครช่วยยังไงนะครับ student มีใครบ้างนะครับนี่นะครับ เข้าไปสถิติชั้นไหนได้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ โอเคครับ ก็คือการใช้งาน Windows อ่า Multipoint Mouse นะครับเอ่อเวอร์ชัน สามสิบสอง บิตก็จะมีข้อดีก็คือเพิ่มอีก สอง กิจกรรมให้ก็คือลากเมาส์ได้นะครับ แล้วก็มีแป้นคีย์บอร์ดเป็นตัวเลข แล้วก็ตัวแป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ทีนี้ถ้าเกิดคุณครูคนไหนอยากได้นะครับ แล้วเราลง Windows หกสิบสี่ บิตไว้ มันก็จะมีวิธีการลงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายไว้ในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ